ครับ ครับสำหรับเอ่อ เอ่อเครื่องกรองตัวนี้นะครับ ตอน ก่อนติดนะครับผมเอ่อห้องจะมีความรู้สึกเอ่อร้อนอบอ้าวแล้วก็ เอ่อไม่ค่อยมีอากาศถ่ายเทสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากเอ่อเราต้องปิดประตูปิดหน้าต่างตลอดเวลาเพราะฝุ่นข้างนอกเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างมากนะครับ แต่หลังจากติดเครื่องกรองตัวนี้แล้วเนี่ยเอ่อทำให้ห้องรู้สึกเหมือนเราหายใจสะดวกมากขึ้นนะครับ อ่าค่า ซี โอ ทู จากเครื่องวัดเนี่ยมีลดลงนะครับ เพราะว่าเรามีการเอาออกซิเจนเข้ามานะครับ โดยอากาศที่เข้ามาเนี่ยอ่ามันก็เขามีเครื่องกรองหลายชั้นนะครับทำให้ฝุ่นตัว พี เอ็ม สองจุดห้า หรือกลิ่นต่างๆ ไม่สามารถเข้ามาในห้องได้นะครับ ไม่ว่าแม่บ้านจะทำกับข้าวอยู่ข้างล่างก็ ไม่มีฮูดนะครับ ที่นี่ก็ปกติแล้วเนี่ยจะจะมีกลิ่นเข้ามาถึงห้องนอนนะครับ ค่อนข้างเหม็นเลยทีเดียว ตอนนี้ก็คือทำกับข้าวได้สบายเลยครับ ห้องนอนก็ไม่มีกลิ่นเข้ามา เนื่องด้วยตัวเนี่ยเขาเขามีอากาศเข้ามาทำให้ความดันในห้องเนี่ยเป็นความดันบวก อ่าฝุ่นหรือกลิ่นข้างนอกไม่สามารถเข้ามาในห้องได้นะครับ จะมีเฉพาะอากาศที่บริสุทธิ์เท่านั้นเข้ามานะครับผมทำให้ตอนเนี้ยอ่าในห้องมีความรู้สึกโล่งโปร่งสบาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาจะช่วยในเรื่องของอ่า ตอนนี้แอร์ผมเนี่ยอ่าสามารถ เพิ่มอุณหภูมิประมาณสององศาได้ตอนนอน เพราะแต่ก่อนเนี่ยอ่า อ่าเหมือนอากาศมันไม่ไม่ได้เข้ามามากเท่านี้ครับทำให้แอร์ต้องทำงานหนัก แต่ตอนนี้พอมีอากาศตัวข้างนอกเข้ามาช่วยเนี่ยทำให้แอร์เหมือนลดลดภาระแอร์ไปได้นะครับลดผมสามารถเพิ่มอุณหภูมิแอร์ประมาณสององศาได้ครับ ก็ประหยัดไฟตรงนี้ด้วยประมาณหนึ่งครับ